ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ Richmanshop No 1 เรื่องเติมเกมนะ แจกใหญ่นะครับ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้นฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Richman Coin นะครับ ยิ่งเติมยิ่งลด แล้วก็ Lucky Coin นะครับ ยิ่งเติมยิ่งลุ้นนะ ลุ้นต่อแรกเนี่ย iPhone 15 Pro Max นะครับ แอดไลน์เติมเกมทุก 100 บาทเนี่ยก็ลุ้นได้แล้วนะครับ ลุ้นต่อที่ 2 นะครับ ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บไซต์ที่ร่วมรายการนะครับ รับ Richman Coin นะ ใช้แทนส่วนลดได้นะครับ ลุ้นต่อที่ 3 นะครับ ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Lucky Coin นะครับ ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com นะ ใครที่สนใจนะครับ กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันได้เลยนะครับ เติม UC ได้ 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100% เมียจ่ายไม่ได้ ต้องเติมที่ร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ ลงรอบนอกนะ ลงตรงกลางแล้วปวดหัว มันมั่วเกินไปนะครับ ตรงนี้ โอ้โห ลงมาเยอะอยู่นะ 15 คนแล้วอะเสียงเท้าด้านนอกนะครับ ทางซ้ายเนี่ย 2 คน
I got supplies.
สวย มีตัวใกล้นะครับ 2 คนเหมือนกันนะ อยู่ในบ้านคนหนึ่งเอาตัวในบ้านก่อน ใหญ่เลย เอ้ย เอ้ากระสุนหมด ตัวนี้ เอ้า น่าจะไม่มีกระสุนแน่เลย เรียบร้อยนะครับ เก็บปืน แต่ว่าตัวนี้ เมียตามไปเช็ดตูดหมาแน่เลยนะครับ ผมก็เป็นนะ ลงมาเก็บปืน รีบเก็บปืนนะครับ แต่ว่าลืมเก็บกระสุนนะ แล้วพอยิงกระสุนหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ ตายนะ เห็นป่ะในเมืองอย่างมั่วเลยนะครับ เสียงปืนเนี่ยเยอะมากเลย ขนาดลงรอบนอกยังเยอะเลย มีคอมเมนต์หลายคนนะครับ บอกว่าอยากให้ผมเนี่ยเล่นปืนพกทั้งเกมนะ มีเสียงเท้านะครับอยู่ในบ้าน เราดักตรงหน้าต่างไว้ ฟังเสียงเท้านะครับ น่าจะออกไปข้าง เอ้า นึกว่าออกไปข้างนอกนะครับ สวย เก็บงานเลย คืออยากให้ผมใช้ปืนพกทั้งเกมนะครับ เอาจริงๆอ่ะ ใช้ปืนพกเนี่ยยากแล้วนะครับ แต่ว่าที่ยากกว่าในการใช้ปืนพกเล่นให้ชนะเนี่ยก็คือการหาปืนพกนะ ลงมานี่หาไม่เจอเลยนะครับ ผมเล่นมา 2-3 รอบนะ เฮ้ย หน้าเรามีคนโดดร่มลงมา เรียบร้อยเก็บงานเลย คือผมลงมาเนี่ยเล่น 2-3 เกมนะครับ เฮ้ย ตรงบันได เอียงคอรอเลย เก็บงานก่อน เกมแรกเนี่ยลงมาได้ปืนนะครับ ได้ปืนพกเลยนะ ลงมาเจอเลยก็เลยลองเล่นดูนะครับ ยิงไปได้หลายคนอยู่นะ แต่ว่าสุดท้ายตายนะครับ ก็ไม่ชนะนะ ไม่มีคลิปมาลง พอเล่นรอบถัดไปนะครับ ลงมาเนี่ยพยายามวิ่งหาปืนพกนะ ไม่เจอเลยนะครับ เจอแต่ปืนออโต้ดีๆอ่ะ แล้วคือผมก็พยายามไม่เก็บปืนยิงนะครับ วิ่งหาไปเรื่อยๆนะ สุดท้ายนะครับ โดนยิงตายนะ คือโมโหหงุดหงิดอ่ะ หาปืนไม่ได้นะ ปืนพกอ่ะ ไอตอนอยากใช้ไม่เจอนะครับ ไอตอนไม่อยากใช้นี่เจอจังเลยนะ มีตัวป่ะข้างหน้าเราเหมือนจะแวบๆนี่ไง สวย เก็บงานก่อน ได้ยินเสียงเท้านะครับ ในเมืองยังเหลือนะ 4-5 คนครับ เสียงปืน อยู่ทางซ้ายตรงบ้านหรือเปล่า รอบนี้ก็เลยทำภารกิจนะครับ มีคนบอกมาว่าอยากให้ผมใช้ปืน100 นัดแล้วก็ปืนจานคู่กันครับ ก็คือ reload ช้าทั้งคู่นะ ถ้าเกิดว่าพลาดไปกด reload แล้วกระสุนหมดทั้งคู่นี้เรียบร้อยนะครับ ตายแน่นอนนะเสียงปืนอยู่ใกล้เลย ตรงบ้านหรือเปล่า เหมือนจะตรงบ้านนะ รอยเท้าอยู่ข้างใน เฮ้ย ไม่น่าจะใช่ข้างในนะ อยู่ข้างนอกอะเสียงเท้าข้างนอกนะครับ บนหลังคาหรือเปล่า หรือว่าข้างล่าง แต่ว่าเสียงเท้าน่าจะข้างบนครับ ชัวร์แล้วอยู่ข้างบนนะ เหมือนจะนอนอยู่ด้วย ถ้าเราใช้สไลเดอร์นะครับ บินขึ้นไปเนี่ย ไม่น่าจะรอดนะ จังหวะที่เราลอยขึ้นไปน่าจะโดนยิงตายแน่เลย ต้องหาทางล่อเขาลงมานะครับ หรือไม่ก็ใช้ระเบิดนะ ลองใช้ระเบิดดูนะครับ หน่วงเวลาไว้ประมาณสัก 2-1 วินะ เพราะว่าไกลมาก เอ้ย เหมือนจะโดดลงมาเลย ลงมาหรือยัง อยู่หลังกำแพงหรือเปล่า เสียงเหมือนโดดอะ ลองใช้ระเบิดเช็คดูนะครับ ตรงกำแพงอะ2 วินะครับ 2-1 วินะ ไม่น่าจะใช่นะ ไม่โดนนะ อ๋อ ด้านบนนี่ไง สวยแม่ ทำอะไร ในเมืองเนี่ยเหลือคนเดียวแล้วนะครับ เพราะว่าขึ้นในแผนที่3คนนะ น็อกไป1 ผม1 แล้วก็เหลือคนเดียวนะครับ ดูแล้วน่าจะอยู่ในโซนตรงปราสาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเสียงปืน เอ้ย ลงมาแล้วเหรอ ไม่อยากยิงนะครับ เราต่อยเอาดีกว่านะ ไม่อยากเปลี่ยนกระสุนปืนนะครับ เปลี่ยนนานเกินไปอะ ดูแล้วน่าจะอยู่โซนในเมืองนะครับ ไอโซนในปราสาทอะ เพราะว่าเสียงปืนที่เราได้ยินตอนแรกเนี่ยโซนนั้นนะครับ เดี๋ยวลองใช้สไลเดอร์นะครับ วนหาดูถ้าไม่เจอก็เอากวางแล้วออกดีกว่านะครับ ไม่อยากเสี่ยงนะ ไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับ เวลาต้องการจะกดใช้สไลเดอร์เนี่ยกดไม่ติดนะ แต่ว่าเอ้ยทางซ้าย เจอเฉยอะนี่ไงคนเดียว สวยเก็บงานเลย คือเวลาจะใช้นะครับ กดไม่ติดนะ แต่ว่าพอจังหวะที่เราไม่อยากจะใช้อ่ะ คือแบบกำลังบวกอยู่หรือว่ายิงใครอ่ะ กดติดเฉย แล้วติดประจำนะ ไม่รู้ทำไมนะครับ ไอตอนพอจะหนีจริงๆอ่ะ กดใช้กดไม่ติดนะ ตายนะครับ พูดถึงไอตัวเนี้ย ไอตัวลากเลื่อนอ่ะ ที่มันบินได้อ่ะ น่าจะเข้ามาเดือนหน้าป่ะ ผมไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเกิดว่ามานี่มันเลยนะ ผมจะขี่แล้วก็โอ้โห อยู่ด้านบนน่ะ น่าจะยิงโดนยากอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวลากเลื่อนนะ มันไม่ใช่แบบเครื่องบินน่ะ ในเมืองไม่มีคนครับ เหลือเยอะอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ ผมว่าเราไปใช้ ไปเปลี่ยนรถดีกว่า ไม่อยากขี่กวางนะครับ ขี่กวางอันตราย เหมือนจะมีเสียงรถมานะครับ หน้าเรา เนี่ย เฮ้ยเจ็บโอ้โห โดนอยู่เลยกวางนี่ไงจอดป่ะจอด เฮ้ยนึกว่าจะไม่น็อกแล้วตัวนั้นไม่รู้ไปไหนนะครับเอาตัวซ้ายก่อนตัวหน้าเรา เจ็บโดนหัว สวยเก็บงานเลย เหลือคนนึงนะครับไปไหนแล้วนี่ไง เราใช้รถนะครับ วนไปดูต
I got supplies.
รงนั้นนะว่าเขายังอยู่หรือเปล่านะครับไอ้ตรงที่เขาไปจอดรถอ่ะ เราต้องเปลี่ยนกระสุนปืนให้พร้อมนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไปเปลี่ยนตอนเจอคนนี้เรียบร้อยนะตายแน่นอนนะอย่าลืมปั๊มน้ำให้เต็มหลอดนะครับช่วยเราวิ่งเร็วแล้วก็ เลือดเด้งตลอดเวลานะ คือเล่น2ปืนนี้ต้องท่องไว้ในใจนะครับว่าอย่าเปลี่ยนกระสุนปืนบ่อยนะครับปกติเนี่ย ผมจะเป็นคนเปลี่ยนกระสุนปืนบ่อยนะครับ คือกลัวกระสุนปืนหมดนะแต่ว่าถ้าเป็น2กระบอกเนี้ย ถ้าเปลี่ยนเมื่อไหร่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่า2กระบอกเนี้ยใช้คู่กันนะผมว่า work นะ คือ work ในแง่ของ กระสุนปืนเยอะนะครับแล้วก็ ถามว่าเล่นยากไหมผมว่าไม่ได้ยากนะตัว100นัดนี่ก็ไม่ได้ดีดขนาดนั้นนะครับ ใช้ระยะกลางระยะใกล้ทางซ้ายยิงมา ใช้ระยะกลางระยะใกล้เนี่ย work เลยนะแล้วก็พอเราจะยิงระยะไกลอ่ะเฮ้ย น่าจะบนเนินนะครับเจอแล้ว เฮ้ยเอาไม่เอาอย่าลอยโอ้โหต้องจอดแล้วนะครับไม่งั้นเดี๋ยวรถระเบิดนะ ตรงบ้านเอ้ย เห็นหัวแวบๆนะนิดเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าตี้เดียวกันกับตัวด้านบนตรงเนินหรือเปล่านะครับ วิ่งมาแล้วทางขวานะ เฮ้ยมีเสียงเท้าด้านหลังปะ ไม่ใช่นะเสียงฝาดเอ้ยหูฝาดนะ ไปไหนละเฮ้ยด้านหลังยิงมาไกลๆนะครับ ตรงบ้านแน่เลย หาไม่เจอนะครับ ตรงไหนอะ อ๋อเจอแล้ว รอจังหวะนะ สวยเก็บงานเลย คือถ้าเกิดว่าต้องใช้ปืนยิงระยะไกลเนี่ยเราก็ใช้ DP นะครับนิ่งนะเห็นปะใส่คูณ4นะนิ่งมากเลย ยังเหลือตัวฝั่งนู้นครับไม่รู้จะมาชาร์จหรือเปล่านะ เสียงเท้าเหมือนจะวิ่งมาเลย น่าจะวิ่งมานะครับด้านหน้าเราเฮ้ย2คนนี่หว่า งานเข้าดิ เราต้องเล่นขวานะครับพยายามหาทางเล่นทางขวานะ ทางซ้ายอ้อมมาแล้วก็ในบ้านนะครับ เขาน่าจะคิดว่าผมอยู่ในบ้านแน่เลย ไปโดนอยู่ ระวังนะเล่นตรงหน้าต่างแบบเนี้ย เนี่ยมันจะโดนแบบนี้นะครับไม่ควรเล่นนะซ้ายมา สวย ชุดแรกยิงไม่โดนเลย ตัวขวาเหมือนจะ อ้อมมานะครับเราเปิดประตูหลอกล่อเขานะครับมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย โอ้โห ยิงไม่โดนเลยตอนแรกไอ้จังหวะ2นะครับ คือเนินมันเป็นเนินแบบขึ้นลงอ่ะ slope ลงนะครับ คือทั้งคู่อะต่างคนต่างยิงไม่โดนนะโชคดีว่าชุดสุดท้ายยิงโดนนะไม่งั้นไม่รอดแน่เลย ต้องขอบคุณพลังจาก MOS BURGER นะครับ MOS BURGER เนี่ยนอกจากจะมีเบอร์เกอร์สไตล์ญี่ปุ่นอร่อยๆแล้วนะครับยังมีของหวานนะอร่อยไม่แพ้จานหลักเลยนะครับแนะนำเป็นกองทัพโดรายากิจากมอสนะครับมีหลายรสชาตินะให้เลือกไม่ว่าจะเป็นคาราเมลบลูเบอร์รี่ช็อกโกแลตนะครับแล้วก็ชาเขียวหรือว่าถั่วแดงนะล่าสุดเนี่ยมี butter โอกุระโดรายากินะครับ butter ถั่วแดงที่อร่อยถูกใจคนชอบกินโดรายากิแน่นอนครับสั่งผ่าน LINE MAN Grabfood แล้วก็ Robinhood ได้เลยนะครับใครยิงมาเนี่ย ไม่รู้ว่าไปเข้าวงกันดีกว่านะเอารถนะครับ รอบนี้รู้สึกว่าคนเหลือเยอะมากเลยนะครับ ผมกลัวตัวด้านบนนะเหมือนว่าจะได้ยินเสียงเท้าอะไม่แน่ใจนะครับรถก็จะระเบิดนะ เราต้องรีบออกเลยนะครับไม่งั้น นี่ไงผมว่าแล้วด้านบนต้องมีคนครับ ดีว่าตอนแรกเขาไม่เห็นผมหรือเปล่านะเฮ้ยเปลี่ยนรถดีกว่า รถจะระเบิดเอานะเฮ้ยเสียงปืนน่าจะในวงแน่เลย เอายังยิงมาอยู่เลยนะครับฝั่งนู้นน่ะตายวงกันเพียบเลย เหลือเยอะนะเอ้ยอย่าชนดิตรงเสียงปืนข้างหน้าเราเลย ทางขวาหรือเปล่า เสียงใกล้นะครับเอ้ยนี่ไงผมว่าแล้วไปจอดในวงนะเข้าบ้านปั๊มยาก่อนครับ เดี๋ยวเขาต้องวิ่งมาเพราะว่าวงมาแล้วนะครับเหลือเยอะมากนะรอบนี้ ปกติแล้วถ้าวงประมาณนี้เหลือไม่ถึง10คนแล้วนะครับ นี่ตอนแรกเหลือประมาณ20กว่าคนนะ ตายไปเยอะเลย เรารอดักด้านในได้นะแต่ว่าวงเปลี่ยนนะมีเวลา40วินะครับ รอดักตัวที่เขายิงเราอ่ะผมว่าต้องวิ่งมานะวางสโมกใส่รถนะครับ ถ้าเกิดว่าจะขับออกอ่ะ มาปะ เฮ้ยเจอแล้ว กำลังง้างระเบิดโอ้โห เก็บงานก่อน ยังน็อกอยู่นะระวังด้วยนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนเขาเนี่ยอยู่ใกล้กันหรือเปล่านะครับ ไม่น่าจะอยู่นะเก็บของแล้วก็ไปนะครับ20วินะไปขึ้นรถ เพื่อนเขาน่าจะไปแล้วนะครับเอ้ยเสียงเหมือนปาระเบิด อ๋อไม่ใช่กวาง มีกวางมานะครับ ตกใจนึกว่าเสียงระเบิดนะ เขาขี่กวางไปนะครับเราเข้าวงดีกว่าไปหาที่เล่นในวงครับ วงมาแล้ว ตรงบ้านนี้เล่นได้อยู่นะครับแต่ว่า มันขอบวงเกินไปอ่ะผมว่าเราเล่นบ้านนี้ดีกว่า อยู่กลางๆหน่อยนะครับนี่ไงเสียงปืนอยู่ด้านบนนะทางซ้าย น่าจะบนเนินอ่ะ ในบ้านเงียบๆนะครับไม่น่ามีคนนะ เหลือประมาณ10วินะครับวงจะเปลี่ยนแล้ว รอเล่นในบ้านไปก่อนนะถ้าเกิดว่าวงเปลี่ยนค่อยขยับ แต่ถ้าเข้าเรานี่สบายเลย เสียงปืนยังอยู่บนเนินนะครับ เช็คด้านหลังก่อนนะ แนะนำนะครับเล่นในบ้านเนี่ยพยายามนอนนะอย่านั่งแล้วก็ยืนนะครับเพราะว่าเนินรอบข้างเนี่ยมองเห็นเรานะแล้วก็สามารถยิงเราได้นะครับ วงบีบขึ้นเขานะทางขวาเรา เสียงปืนอยู่ไกลนะครับไม่เห็นตัวนะ แล้วก็ด้านบนด้วย ไม่เห็นใครเลย ผมว่าเรา เฮ้ยเสียงมันใกล้นะครับ เสียงใกล้มากอะแต่ว่าหาตัวไม่เจอนะครับมีตัวใกล้ด้วยเสียงปืนอยู่ใกล้เลย เนี่ยตัวนี้ใกล้เลยด้านหน้าเรานะครับ เนี่ยเจอละ สวยเอาตายเลยตัวไกลยิงมาโอ้โห เห็นได้ไง ระวังทางขวาด้วยนะครับ ผมว่าเราต้องไปนะ ด้านบนเขาบวกกันใหญ่แล้วอ่ะเราต้องไปแจมนะครับ มีตัวทางซ้ายด้วย ปั๊มน้ำไม่เต็มหลอดนะเดี๋ยวเราใช้รถนะครับ ไปเอารถแล้วก็ขับขึ้นด้านบนไปเล่นบนเนินดีกว่าไป หาไม่เจอเลย เฮ้ยมีตัววิ่งมาหน้าเรา เก็บอยู่ต้องช้านะครับ ยิงใต้รถเฮ้ยทางขวาโอ้โห เอ้าโถ่เอ้ย โอ้โหมากันแบบ